สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกนะครับช่วงนี้ก็ หุ้นผันผวนกันน่าดูนะครับก็ กลับมาตอบคำถามนะครับหุ้นรายตัวกันนะครับถึงคิวของ FSMART นะครับเพราะคลิปล่าสุดที่ทำไว้คือ Syntec นะครับ หุ้นตัวนี้ล่าสุดนะครับช่วยรบกวนวิเคราะห์นะครับอัปเดตให้สักหน่อย ราคาลงมาเยอะเข้าซื้อได้ไหมนะครับเรามาดูกันว่า FSMART นะครับเป็นยังไงบ้างนะ หุ้นตัวนี้นะครับทุกท่านน่าจะรู้จักกันใน หุ้นตู้บุญเติมนะถ้าเป็นธุรกิจก็คือตู้บุญเติมนะครับเติมเงิน ซึ่งช่วงนั้นก็มีข่าว disruption อยู่พักหนึ่งนะครับ ว่า อาจจะถูก disruption นะก็คือมีเงินนะครับโอนผ่านมือถือต่างๆนะครับมันอาจจะทำให้ ตู้บุญเติม ถูกทำลายหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ราคาล่าสุด6บาทนะครับวันนี้วันที่10มิถุนายนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ผมก็ไปดูหัวข้อข่าวนะครับเหมือนเช่นเคยนะในหุ้นแต่ละตัวทีนี้ผมก็เห็นว่ามีการซื้อหุ้นคืนนะ ก็ถือว่ามีการซื้อหุ้นคืนมาเรื่อยๆนะครับ เขาจะชี้แจงมาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะในมอง ในเรื่องของหุ้นนะครับการซื้อหุ้นคืนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่เราต้องดูก็คืองบการเงินตรงนี้นะครับ เพราะว่าการซื้อหุ้นคืนเนี่ยทำให้กำไรต่อหุ้นเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับไตรมาสที่1ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างนะครับ รู้สึกว่ามันก็ลดลงนะครับแต่ก็ลดลงไม่ได้มากมายอะไรนะครับจาก19ตังค์เหลือ16ตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นไตรมาสล่าสุดก็คือ16ตังค์นะครับถ้าเราคูณด้วย4เพื่อง่ายๆนะครับผมคิดเป็น15นะ15 1 15 15 2 30นะครับ15 4 60ก็คือพื้นฐานอยู่ที่6บาทนะครับ6บาทณตอนนี้ก็คือตู้บุญเติมก็ ลงมาก็คือ6บาทเป็นราคาพื้นฐานตอนนี้ก็ถือว่า เกินมา30ตังค์นะครับนี่คือวิธีการประเมินคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ เพราะฉะนั้น ถือว่า6บาทเป็นราคาพื้นฐานนะครับทีนี้การซื้อหุ้นคืนเนี่ยผมก็มาอ่านดูก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ทุกท่านก็ลองไปอ่านดูนะครับว่าเขาจะ ซื้อไปเรื่อยๆเขาจะรายงานมาเรื่อยๆนะครับเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันทำให้ปริมาณหุ้นลดลงนะครับแล้วก็ กำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะ จากนั้นผมก็มาดู PE ตอนนี้ก็8เท่านะครับ ผลตอบแทน 11% นะครับแต่ว่า Price per book ยังสูงอยู่นะครับ Market Cap 4,700 นะครับแต่ก็รายได้เองก็ลดลงไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็ดู เป็น นี่คือเว็บไซต์เขานะครับ ตู้บุญเติม ครับเติมเงินโทรศัพท์ต่างๆนะครับ นี่ก็คือลักษณะของเว็บไซต์เขานะครับ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าสินค้าและบริการเขามีอะไรบ้างนะครับดูสินค้าเขา เป็นตู้เติมเงินออนไลน์นะครับ บุญเติม นี่คือเรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ธุรกิจอื่นเขา มีอะไรบ้างมาดูกันบริการนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นตู้บุญเติมนะครับ แล้วก็ รับแลกเหรียญ นะครับ ได้ที่ตู้บุญเติมเหมือนกันนะครับ เพราะ นี่คือธุรกิจของเขานะครับ จากนั้นมาดูภาพรวมครับ ภาพรวมของงบ รายได้เองนะครับ มาดูที่รายได้ครับ 3,000 นะครับ 3,600 3,400 ก็ลดลงเล็กน้อยนะครับ จากปี 61 นะ ปี 62 ลดลงเล็กน้อยนะครับ ส่วนปีนี้ไตรมาสเดียวก็ได้ 700 ตีว่ากลมๆ 800 ล้านนะครับ รายได้เขา 800 ล้าน ถ้า 800 คูณด้วย 4 นะ 8 1 8 2 3 8 4 3 2 นะครับ ได้เป็น 3,200 ล้านนะครับ 3,200 ล้านก็ถือว่าลดลงนะครับ ลดลง เพราะฉะนั้นรายได้ลดนะ อันนี้ก็คืออาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ จากนั้นผมก็มาดู free float ครับ แต่ก็ free float ก็ถือว่าดูดีนะครับ เพราะว่า ตู้บุญเติมนะครับ ก็ถือซื้อหุ้นเพิ่มนะครับ ก็ถือว่าน่าจะทำให้ตัวเลขดูดีนะครับ แบตเตอรี่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ขอจบไว้ เร็วๆนะครับ เพราะฉะนั้นทีนี้มาดู เรื่องของจังหวะนะครับ จังหวะเองก็ถือว่า ลงมาต่ำพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจ นะครับ เป็นโซนซื้อตั้งแต่ตรงนี้นะครับ